ของ72เขาทำแค่80ไงแต่อันนี้เขาทำ100ไงมันก็เลยหนักไง ตัดเลยพี่ฟิล์ม รีวาย oversize กระสอบเดียว ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นงาน oversize เขาจะทำแค่80ตัวพี่ แต่ของยีราฟกับไดมอนด์ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะทำ100ตัว
แล้วจะมองเห็นว่าเป็นยีราฟยังไง
ฮะ oversize oversize มีแค่หนึ่งกระสอบนะพี่มีแค่หนึ่งกระสอบ มันก็จะได้ต้นทุนที่ถูกกว่า เพราะว่าอย่างของอีกอันนึงมัน80ตัวไหมอันนั้นนะ80ตัวใช่ปะ80หรือ60 80เนาะ
80
80พี่ขอคำนวณหน่อยดิ อ๋ออันนี้ถูกกว่า เพราะว่าอันนี้มัน100ตัว จำนวนมันได้มากกว่าราคาถูกกว่า
จำนวนเยอะราคาก็จะถูกลง
ถูกกว่าใช่
มีงานหัวให้ลุ้นอยู่นะ
อ่ะ ส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรีปะ
ส่งฟรีไปเลย นะงาน US ก็มีนะลูกค้า505
ส่งฟรี oversize ก็คืองานไซส์ใหญ่นะพี่ไซส์ใหญ่ ส่งฟรีพี่ส่งฟรี
อย่างนี้ก็งาน US อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็38ไม่เกินเท่าไหร่วะ แต่50เราก็เคยเจอนะแต่น้อย
50 52มีแต่ไม่เยอะนะ
น้อย อ่ะประกอบป้ายให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอ็นดูป้ายมาก
ยีราฟ OS โอไซ
มีก็ไม่เยอะ เนี่ยทรงช่างอย่างเงี้ย carpenter
ระบบดี
อันนั้นพี่ดำค่อยจดไว้
มา อ่ะตัวแรกไปก่อนหมึกแดง 505งาน
อ่ะ มาเลย
USA ตัวนี้ L 42ยาว32 US US เดี๋ยวซีให้ดูใกล้ๆแคร์ US
หน้าป้ายแจ้ง100 PCS นะคะประมาณ100ตัว100 PCS มีกระสอบเดียวค่ะ
ส่งฟรีไปเลย
รีวิวรอเรือ60ค่ะ
USA 505
กระสอบใหม่กระสอบใหม่ไม่มีนะคะ
ตอนนี้
รีวิวรอเรือ60
เอวเท่าไหร่เนาะ L 40
L40 กระบอกเล็กค่ะ
ดำ
รีวิวรอเรือ60ค่ะกระสอบเดียว
ตัวนี้ก็เป็นงานเคลียร์ลูกค้านี่เคลียร์จากห้าง
505 L40 ถ่ายรูปไหม
รอเรือ60
อันนี้ต้องแยกเลย L 42ยาว30
รายการนี้เขาไม่มีกระสอบใหม่นะพี่
รีวิว
รอเรือ60
ลูกค้าที่ขาย oversize อยู่นี่เลยเอาไปขายเลย
อันนี้ได้ราคาถูกกว่าได้ถูกกว่ากระสอบ80ตัว
505
ได้ราคาถูกกว่า
รีวิวทั้งกระสอบ
ใช่ใช่รีวิวทั้งกระสอบ ตัวนี้มีลุ้นวินเทจด้วย
550 L42
เดี๋ยวเราจะบอกไซส์ให้นะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยไซส์มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ไซส์เท่าไหร่
ลูกค้าก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยในกระสอบเนี่ย oversize เนี่ยไซส์มันจะออกประมาณเท่าไหร่จริงๆแล้วงาน oversize เนี่ยก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ขายดีมากนะ แต่ว่าคนอะขายน้อย ขายน้อยมาก
550 L42
42ยาว30
ตกเฉลี่ยตัวละ85 บาทเนี่ยตัวนี้หน้าป้ายเขาแจ้ง100ตัว
ลูกค้าเห็นว่าขาใหญ่ๆเนี่ยพอใส่ไปก็กลายเป็นขาเล็กเลยนะเนี่ย
100 PCS เราต้องคิดถึงทรงของคน oversize ไง
ใส่มันจะใหญ่ขาใหญ่
นี่ทรงช่างลูกค้า3ตะเข็บ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณทัก40
คือจะมาแบบว่าเฮ้ย oversize แล้วจะเอาแบบ เดฟมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้พี่ รีวิวเขาก็มี pattern สัดส่วนของเขาเนาะมาตรฐาน ไซส์นี้ไซส์นี้อะไรเงี้ย
ปลายขามันจะกำหนดไว้หมดเลย
เขากำหนดไว้อยู่แล้วว่าปลายขาเท่าไหร่ต่อ เอวอะไรอย่างเงี้ย
569 L40
มันมี511 L 40
มีสิ
เจอแต่38ใหญ่สุด42ยาว32
559 L44 502บอกเลขพระยืด
ตอนนี้เอว40 550
541 L 40 550 L 40
ตัวนี้550ประมาณ42สำหรับคนที่ขาย oversize อยู่นะคะแนะนำเลย
อันนี้ส่งฟรีนะลูกค้ากระสอบรีวิว
ในลีลุยทั้งกระสอบ
นั่น งานวินเทจมีให้ลุ้นลูกค้า
US ไหมอะผ้านี้
ไปเล็กด้วย
แน่นอน
เขาเรียกผ้าอะไรนะพี่ดำอันนี้หนังเป็ด
ถ้าโมดี้65 35
อ๋อ
ใช่ไหม
USA
65 35
แมนแล้ว
เป็นไงเดาถูกหรือหวยไม่ถูก
งาน US นะลูกค้าตัวนี้
USA ค่ะพี่
509 L 40ค่านี้ก็สวย
US ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ แบบมันไม่กระโดดเกินอะ ไซส์มันยังมีแบบว่าเปิดเจอ38 40 42 44อะไรอย่างเงี้ยคือไซส์มันยังเรียงกัน
65 35
ไซส์เขายังเรียงกันไม่มีแบบเป็นช่วงไซส์ที่หายหรือกระโดดไปอะไรเงี้ย
559ตัวนี้ประมาณ44นะ
44ก็ไม่ได้ใหญ่นะคะสำหรับคนที่ขาย oversize เราเจอคนเอว70มาแล้ว
เข้มมาก
เออ เราเจอลูกค้าเอว70มาแล้ว
เบรกดัน42
อันเนี้ยจิ๊บจิ๊บมากเลย
505 L 42
มีลูกค้ามาถามเราตอนนั้นจำได้ปะ เอว70อ่ะ
70
อืม เขาบอกหายากมากเลยพี่
505 เอว40มันมีนะคนตัวใหญ่เอว70 60 70
มีแต่คนขายน้อยในช็อปเขายังหาซื้อไม่ได้เลย
หาย ซื้อยากด้วย
559 L 40 559 L 40
ตัวนี้44
L 42
อันนี้เขาม้วนมาเป็นมัดนะลูกค้า
อืม ถ้าไม่งั้นน่ะกระสอบอ่ะอัด ไม่ได้เลยแหละ พอง
505 42ยาว32
505 L 40อยู่ประมาณนี้ลูกค้า
เออ 38 40 42หลักๆช่วงไซส์หลักๆเลย
ไซส์
มันก็เป็นไซส์คู่นะอะไร40 42 44
อันนี้ก็40
ไซส์คู่
เนี่ยมาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวมีเนื้อคู่
ใหญ่สุด
56
โอ้
เอวล่ะ
56
เอว56
มันต้องมีเนื้อคู่
มีแน่นอน
แขวนโชว์อ่ะ
ดู แขนหนึ่งวะเนี่ย
ใครมานี่ โอ้โหแขวนโชว์ได้เลยอ่ะ
มันต้องมีเนื้อคู่
มันมีบางรุ่นนะที่ตอนนี้รีวายเขาซื้อกลับเข้าพิพิธภัณฑ์นะ
ไซส์ใหญ่
เออใช่ใช่ไซส์แบบ50ขึ้นอะ50ขึ้นตอนเนี้ย50 up อะตอนเนี้ยรีวายซื้อกลับเข้าพิพิธภัณฑ์ของเขาอะ มีแบบที่เขาซื้อกลับไปได้ตอนนี้ไซส์เท่าไหร่ไซส์70อะแต่รู้สึกเขาจะไม่มีผลิตแล้วมั้ง
หรือเก็บ
ใช่ใช่เก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ของเขาอะ
40ยาว30
ตัวนี้แบ็ค L 40 550
มันน่าจะเริ่มตั้งแต่เอว40หรือเปล่า
38มีไหมเมื่อกี้เจอ38ด้วย
38 น่าจะเลิกจาก38 L 42 L 40ตัวนี้ L 40
40น่าจะเยอะกว่านะ
40 เยอะ
อืม เยอะกว่า
ตัวนี้42แบ็ค559
รีวิวทั้งกระสอบนะพี่ ตูดเป้าเต็ม
นี่ L 44ตัวนี้ประมาณ44
โอ้เศร้าดีไม่มีบาท
L 40
ใช่ไม่มีบาง เต็มเลยแหละ
อันนี้เป็นงานเกียร์ในห้าง
ป้ายห้อยพี่ป้ายห้อยป้ายห้อยเคลียร์ร้าน
42ยาว30
42
L 42
รีวุยรีวุย
ม้วน
ม้วนมาเป็นตับ
เหมือนเขาทำมาเป็นเขาม้วนม้วนมาเป็นแพ็คแพ็ค 5 ตัวใช่ไหม
มีแพ็ค
ดูแล้วอ่ะ5ตัว10ตัวเหมือนประมาณเนี้ยม้วนม้วนมา มันไม่ค่อยยับไงทำแบบเนี้ย
มีงานเกียร์ห้าง
พวกป้ายห้อยงานเคลียร์แลนซ์ออก เกือบจะทุกตัวพี่
L 40
44
L 44 505
44
541 L 42เข้มมาก
ไปดู
สีจริงเขา505 L 42
สวยๆแบบนี้ก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะพี่ เราแค่รีดก็ ขึ้นขายได้แล้ว งานสวยๆไม่ต้องรีวิวเยอะ <laughs> ให้ลูกค้าดูเอา จบการรีวิวแบบง่ายๆ
ตัวนี้ L44
L 40 505
โดยรวมผ้าสะอาดนะคะสภาพผ้าก็คือตีว่า 90% ขึ้นไป
505หมึกแดง USA L40 ยาว32
US
US จ้ะ
Black Black Black
ความยาว 32
ผ้าเดียว501
ตัวนี้ USA ลูกค้าเปิดได้ก็เอาไปแยกทำราคาเอาได้เลย
หมึกแดง US 505 40ยาว32 US เลย โอ้เข้มมากเลยเนี่ยกระบอกนี่
อุ้ยกระบอกใหญ่อะฟิล์มงานอะไรวะ กระบอกใหญ่มากเลยอะ เหมือนงานใหม่อยู่เลย
มันตอกงาน US นะเนี่ย579ป้าย R
ตรงไหมเนี่ย
ทรงฮิป ป้ายหลังหลุด
เข้มมากเลย
กระดุม กระดุม
ป้ายหลังหลุดไม่ใช่ปัญหาพี่
314
เหมือนเป็นงานรุ่นเก่าเนี่ย
งานรุ่นเก่าเลยก็ซิปมันตอก US อะ559 L42
ไซส์คู่เนาะ
ใช้คู่นะ
ไซส์คู่ดี
517เม็กซิโกเอว42ยาว30
นั่นอะ ปลายขาได้หมดเลยตูดเป้า เต็มเต็ม
517นี้ไม่ผลิตแล้ว
นี่ตัวนี้ก็
รุ่นหลังมีแต่527แล้ว
ผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรผ้าด้านผ้าทรายผ้าเนื้อทราย
ผ้าเนื้อทราย ผ้าเดียว501
ผ้าเนื้อทราย
รุ่นใหม่ๆเป็น527แล้ว
505
งานรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้ก็ หายากลงไปทุกทีแล้วพี่
559ประมาณ44
559
505 40ยาว32
ชุ่มฉ่ำ
รายการนี้ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีส่งฟรี
ส่งฟรี มีกระสอบเดียว
มีเหลือกระสอบเดียว
550 L42
ไอ้กระสอบหลังนั้นก็ส่งฟรีด้วยเพราะว่ามันมีแค่อย่างละกระสอบ
วันนี้3รายการเราจัดให้ส่งฟรี
ส่งฟรีจ้ะ
เอาบิ๊กอีไปตัวหนึ่ง511เป็นไง511 L40 Big E
<laughs> เออ
511 L40
ตอนนี้ฟรี
ไม่ค่อยเจอนะ
ไม่ค่อยเจอ Big E กระบอกเล็กๆ
511เฮ้ยพรีเมียมดี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อีเขาใหญ่นิดนึง ไม่แยกก็ได้พี่
โอ้550
เอวเท่าไหร่42 44
มีใบห้อยด้วย
ประมาณ44ได้
เออ ส่วนใหญ่แล้วถ้าตัวไหนที่ไม่เป็น ไม่เป็น
505 LC 2ยาว32
งานใหม่ก็จะเป็นพวกงาน clearance ป้ายห้อยเนาะ หรือตัวนี้งาน deadstock ตัวนี้ deadstock
อยู่
เต็มเต็มเลยพี่
541ประมาณ44ลูกค้า
สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว
559 42ยาว30
541
โอ้โหแต่ละตัวหลายโลอยู่นะเนี่ยนะ
44
หลายโลหลายโล
ตัวโลตัวโล
เออตัวโล
L 40
โอ้โหเข้มมากเลยอ่ะ ปิดท้ายอ่ะ
L 40
อีกตัวนึง12ป้ายอาอ่ะ เข้มมากเลย
511 L 42ป้ายอ่ะ
พี่